คุณเอาผมมาฆ่าเอาเปล่า
เออ
มันท่านเอาหมอลำมาเล่นสนามในนี่วันนี้นี่โอ้โห
อ๋อเช็คเรตติ้งเฉยๆเช็คเรตติ้งหมอลำ
อะไรอยู่บนภูเขา
ถ้าคุณผ่านสนามนี้แสดงว่าคุณไปด้วยทั่วประเทศอ่ะ
ขนาดอาจารย์อยู่โรงเรียนแกว่ายัง ตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมายังไม่เคยมีหมอลำมาเล่นเลย
เออ
เหมือนแบบ
เออ
เหมือนเสียลงปูนอ่ะมีเงินแล้วพันล้านไงก็คือจ้างหมอลำมาชิวๆกับ
เออ
เออชิวๆเช็คเช็คเรตติ้งเฉยๆ
ส่วนตัว จ้างหมอลำมาชี้เล่นแบบเออไปวันนี้เอาไปเล่นตัวนี้แบบความสูงผมเอง
เออ
<laughs> ไปเล่นภูเขาบ้าง
เออ
ไปเล่นข้างทะเลทรายไปเล่นแล้วแต่กูมีเงินจ้างอ่ะ
กูมี เหมือนไอ้พวกจัดงานอะ
เออ
เล่นชนกันกูบอกให้ย้ายหน่อยเฮ้ยกูมีเงินจ่ายเอออ่ะมึงกูปวดหัวกับมึง
แล้วแต่ เออ เออ แล้วแต่อารมณ์
อะไรก็รับงานปีเจ็ดหนึ่งเลยเหรอ
เจ็ดสองก็จะจองแล้วจริงๆมันเขาจองสิบปีเลยในที่นั้นแต่ว่านี่มันมีปัญหากันอยู่หนูปวดหัวอยู่นี่
ไม่เรา
เอ๊ะแกะนี่จะมีสิทธิ์มั้งแบบถ้ารับงานอย่างเงี้ย
ไม่แค่ลอยกระทง
ลอยกระทง
เอ
เออดีนะ
อตะลิงปิง
หลวงพ่อที่จ้างสิบปีก็เลยว่าโอ้ยเอาทีละสองปีก็พอแล้ว
เราก็เลยเออแค่สองปีแล้วทีนี้มันจะคือกระจายให้เจ้าอื่นไงปีเจ็ดหนึ่งของอันนี้เขาก็รอ
แบ่งให้
แต่ส่วนมากมันจะอยู่ภาคกลางอะเราก็ต้องบ้าจ้าง
เขาก็
อืม
เฮ้ย
ใช่
เสียงเข้าไปก่อนนะ
ก็ดีอ่ะบ้าจ้างก็เป็นไรก็บ้าก็ดีแล้วจ้างจ้างเยอะๆบ้าเยอะๆผมจะมีงานเยอะ
เออเออมาอีกสามสี่ปีนี้คุณสบายสบายนั่งแท่น
ๆศาลเจ้าไก่ต่อเมื่อคืนนี้ก็เลยว่าไม่ได้ก็เลยจะเอาลำเพลินโชว์ ปีหกเก้า
นะ จริงอ่ะ
อืม
รับงานแล้วเหรอ
รับแล้ว
โอ้โห
คนปีหกเก้า
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
ดีเลยนะ
ปีหกเก้า
ดีได้เลยอ่ะ
ฝั่งนั้นเป็นเป็นเขาครับเป็นภูเขา
ลำเพลินโชว์
หลังคาสีแดงๆนั่นนะครับเป็น เป็นวัดครับแล้วก็เวทีทำการแสดงครับพี่น้องครับถนน เออมองนี่มองผมอยู่สิเป็นโรงเรียน โรงเรียนถนนถนนกับซ้ำถนนสองเลนหน่อยๆนะครับ นี่น้องลำเพลินก็มาวันนี้
มีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้นด้วย
เท่าไหร่เนี่ยรับเรากระทง
ไหน
นู่นอะ
ไหนอะไร
สนามเด็กเล่น
อืม
แต่ไม่มีใครเล่น
เขาเลิกเรียนหมดแล้ว เขาเลิกเรียนหมดแล้ว นี่คือเดินโรงเรียนครับ อาจารย์แล้วก็
ของพี่โตโต
ต้อนรับเป็นอย่างดีครับพี่น้องห้องอาบน้ำห้องทามีหอดเครื่องทำน้ำบอกน้ำอุ่นมีเบิด
พี่โตโตแล้วเนี่ย
นี่นี่
เอ๊ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ โอ้มัน
ผมไปปูสาดไว้แล้วครับบ่มีกับผมละคนหนึ่งอะ
เจ
แน่นอน
เอาอาจารย์เป็นคนทางไหนคือบอกเล่าได้
คนชัยภูมิครับ
โอ้ชัยภูมิ
แถวนี้เว้าลาวก็มีเว้าลม
แต่ว่าอยู่นี่ติดชัยภูมิเนาะ
สักก็มี ครับ
ซ้ำติดชัยภูมิ
มีแค่ผมผลไทยอยู่แถวนี้ละ
อืม
ทั้งเบิ้งลิเก
อำเภอเขาชนแดน
<laughs> เขาชนแดนอยู่ไส
อำเภอชนแดนครับ
อำเภอชน
ฮะ
อำเภอชนแดน
แดน
โอ้อำเภอชนแดน
ชนแดน จ้า
ครับ
จังหวัดเพชรมันขึ้นเพชรบูรณ์บ่อยู่นี่
ชนแดน จ้า
เพชรบูรณ์ไปนี่ก็ตลิ่งชัน
คำว่าชนแดนนี่คือชนหลายจังหวัดอยู่มันอยู่
อ่าแมน
ชนพิจิตร
จดกัน
แมนยูค่ะ
ชน
มันอยู่
เขต
พิจิตรชน
ชายแดนมันอยู่
ติดต่อ
นครสวรรค์
ชายแดน
ผมขี่มาผมวานผมหลงทางเอ้าคือเป็นอำเภอพิจิตรเออคือเป็นจังหวัดขึ้น
จังหวัดพิจิตร
อ่า
อันดงเจริญนี่ยัง
อ่าติด อ่า
อ่าครับ
อ่ะ
ดงเจริญพิจิตร
ข้ามมาปั๊บก็เป็นชนแดนเลย
เออ แม่น
<laughs> ดงคุยชนแดนไว้เนี่ย
อืม
อันนี้ชนแดนไปขึ้นเพชรบูรณ์
ครับ
จ้า
ฟังพุ่นบัดติดนครสวรรค์
ครับ
อ่าอ่า
นครสวรรค์พิจิตร
ติดพิจิตรอ่า
ออกไปทางนี้ก็ ไป
อ่า
ไป ไป
ครับ
ใช้ภูมิออกเส้นลาหุน
อยู่หุบเขาเลยล่ะนี่
ขึ้นพุ่น
อายุ
ซ้ำอยู่กลางเขาเลยล่ะมันบ่เขาล้อมรอบ
ครับ
เลย
โอ้ยยามหนาวก็เป็นตาหนาวคักเนาะอยู่เนาะ
เย็นนะหนาวครับ
พอได้อยู่
เย็น
นักเรียนหลายบ่ครับนักเรียนโรงเรียนเรา
ถึงเขา
แปดสิบเอ็ดคน
แปดสิบเอ็ดคนฮอดปหกบ่
ปหกจ้ะ
อืม
ลดเรื่อยเหรอเด็กน้อยลดลงเรื่อย
น่าจะทุกหม่องกันล่ะ
จ้ะทุกหม่อง
ทุกหม่อง
มาใหม่ๆก็ร้อยกว่า
สมัยนี้ก็มีลูกคนเดียว
อืม
คนเกิดคนเกิดน้อย
เผลอๆก็บ่มีซ้ำ
แล้วก็เข้าเอกชน
ใช่เอกชนเยอะ
ว่าบ้านเกิด
เอกชน
ทุกวันนี้
จ้ะก็เลยนะ
เอกชนเยอะ
มันก็มีแต่เด็ก
สถานที่ก็เหมาะเจาะ ดีอยู่ดอกหม้องจอดรถจอดลา อันนี้งานประจำปีเพิ่นบ่ครับ
บ่
กฐินน่ะมันก็จัดทุกปีเนาะ
บ่บ่เพิ่นไอ้
จัดทุกปีเลย
จัดทุกปีแต่เพิ่นฉลองพัดยศเพิ่น
ฉลอง ฉลองพัดยศพระ
มีสามงานพร้อม
พระอาจารย์
อืม
โอ้เจ้าอาวาส
ค่ะ
มีงานมือแรกอันนั้นก็
เจ้าวาด
งานกฐิน
อืม
งานลอยกระทงงานกฐินงานฉลองพัดยศ
อืม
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 สามมือสามคืนมื้อนี้มือสุดท้าย
ยศ สามสามวัน
มีหมอลำมาเล่นจักเที่ยบ่ครับนี่วัดนี้
บ่บ่เคยมีเนาะ
บ่มีหรอกครับ
บ่เคยมี
ถ้าเป็นหมอลำ
หมอลำบ่บ่ทัน
เพิ่น
เออ
เห็น
ก็ว่า สามสิบปี
อืมอืม
เออ
ยังไม่เคยมีหมอลำคณะแบบนี้
เพิ่งเพิ่งมีคณะใหญ่ๆนะบ่
คณะใหญ่มาแบบนี้
แม่นแม่นแต่ว่าขี่เข้ามาเห็นป้ายวัดนั่นวัดนี้
มีมา
อ่ามีมีแบบนั้น
จัดงานหลายอยู่เดะ
งานจ้า
มีครับมีแบบนั้นอ่ะ
แต่มันสิเป็นแบบคอนเสิร์ตเป็น
ครับครับถูก
อ่าอ่าอ่าจ้า
ศิลปิน จะไม่มีหมอลำแบบนี้
อ่าแบบนั้นมีตลอด
บ่เป็นวงใหญ่อ่ะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเก้าวันเก้าคืนมีหมด
อ่าอ่านั่นจะมี
เออ
แต่สิบ่มีเป็นหมอลำแบบนี้มาเข้ามา
เออ
หมอลำคณะใหญ่
โอ้ คันคนหลายก็คือหลายไปเลยมื้อแลง
หลายผมว่าหลาย
บ่แน่หรอกเพราะว่ามันบ่เคยมีเนาะ
มันบ่เคยมีเนาะ
จ้ะ
ที่นี่เขามีเขานี้ติดพิจิตรหรือมีติลิเกเนาะ
ลิเกแถวนี้โซนนี้
ครับ
โอ้ลิจิตรพิจิตรบ่เคยไปโซนนี้แม่นอยู่
ลิเก แม่นจ้ะคนไทยคนภาคกลางนะ
นครสวรรค์ก็ ยังเมื่อคืนเล่นอยู่ลาดยาวก็
อ่า
ก็ก็ดูหมอลำ
อืม
อย่างไอ ชุมแสงนี่ก็จ้างปีเจ็ดหนึ่งก็จ้างสาวน้อยเหมือนกัน
อืม
เอออำเภอชุมแสง
โอ้ยปีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเพิ่นไปจ้างเลยเจ็ดหนึ่งอ่ะ
ป๊าดโถ โถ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 คิวยาวตัวเนี่ยสละ
อัน
แถวนี้ก็เว้าลาวแถวนี้
มันเป็นน้ำมือมือดีมือบ่ดี
อืม
ไผ่สาลีก็เว้าลาวไผ่สาลี
การจัดงาน
ชุมแสงแถวนี้
อย่างบุญกฐินมันจะเป็นช่วงช่วงพร้อมกันหมด
แมนแมนจ้ะช่วงพฤศจิเนี่ยกฐินทั้งนั้น
ผู้ใดจ้างกวนก็ได้กวนสิเป็นจั่งซั้นครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยคือกฐิน
แม่น
จ้ะ
นี่ก็จะมาโน่นแหละ ไอ้ฝั่งลูกนิมิต
อืม
อืม
ฝั่ง
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเยอะอาจารย์น่ะเพิ่นก็เลยติดต่อหามาให้มันบ่เคยมีมา
อืม โอ้เพิ่นเก่งอยู่ดอกว่าติอาจารย์ก็ดาย
โอ้อาจารย์
เออ โอ้ อยู่เลิกอยู่
<chuckles>
อยู่ให้แจ้งพุ่นละ
บารมี บารมีหลายอยู่
<laughs> โอ้อันเนี้ยอยู่โดน
แม่นๆ
เท่าไหร่ทันได้ห้าสิบเนาะยาย
โอ้เรา
ประมาณ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้านี่บอกเนาะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่แปดสี่เก้า
วัยรุ่นอยู่ตั่วหนิ
โอ้เก่งอยู่ครับ
อืม
เพิ่นเป็นพระเรียนเนาะ
พระเรียนพระเทศพระนักเทศครับ
เรียนมา อืม เรียนมา
พระนักเทศพัฒนา
สถานที่ก็ดี
เอาตอนแรกว่า
โอ้ย เล่นโรงเรียนจั่งซี้คักโลดแหล้ว คือบ่เล่นโรงเรียนหันหน้าไปพู้น
กะจังว่าอยู่ตอนแรกบอกแล้ว
โอ้บอก บอกเพิ่นอยู่
เออ
บอกเพิ่นบ่
เพิ่นคือว่าเอาหมู่
นี่แหม
มาเอา
นี่เวทีกับหมอหนูว่าอยู่เด้
นี่เล่นโรงเรียนเนี่ย หันหน้าไปพู้น
แม่นค่ะ ได้เลยเนี่ยสำบายพื้นที่ทำเล
บอกเพิ่นอยู่เด้บอก ไอ้กรรมการวัดเพิ่นว่าเล่นในวัดแล้วงานวัดว่าซั่นว่า
อ่าเพราะว่างานวัดว่าซั่นงานวัดบ่แม่นงานโรงเรียน
เอองานวัดก็เล่นโรงเรียนได
เอ้า วัดกับโรงเรียนอยู่ติดกัน
้
แม่นอยู่ติดกันก็นี่ก็ย่างมาทะลุ
เนาะ ธรรมดานี่ อั่น ผอ. เพิ่นบ่ให้มาง่ายแหล้ว คันบ่ถือกันน่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
โรงเรียนน่ะ
บอกเพิ่นอยู่เพิ่นบ่มาว่างานวัด
เออ
ตอนแรกก็เสนออยู่หรอกหนูก็คิดแต่ตอนแรกเอาโรงเรียนเนาะลงหมอดิคิดได้แต่คิดเรา <laughs> มันทำเลมันได้เนาะพื้นที่มันนะมันได้
แม่นครับ ได้แล้ว
จอดรถจอดลามีสบาย มันกว้าง แต่เขาไม่เอากับเราเด้เขาว่าจะ
สามสิบปีพึ่งเคยเห็นนี่ล่ะติ หมอลำมาเล่น
โรงเรียนนี่สี่สิบสี่สิบตอนหนูมาสี่สิบแปดไปอยู่ห้าสิบต้นๆแล้วเลย
แต่โซนนี้มันก็มีอยู่ครับ โซนนี้ก็ชนแดนฝั่งพุ่นก็มีแถววังโป่ง
ตอนหนูมาใหม่ๆตอนนั้น
ครับ
อะเคยที่มีเข้ามา
มาที่พระปาหรือพระปาโรงเรียน
ปีใหม่นี่ก็
สี่สิบหกปีอะ
คณะหยังมา
เนี่ยหกปีแล้วเนี่ยห้าสิบแล้วโรงเรียนนะ
ระเบียบ
เออ
ห้าสิบ
ระเบียบระเบียบ
แม่นแม่นแม่น
ต้นต้น ห้าสิบ
คันทางนี้สิจ้างแต่ระเบียบดอกทางนี้
อ่าครับ
ระเบียบสาวน้อยก็พึ่งหัวแต่มานี่
อืม
ธันวา
ล่ะ
แมนแมน
ปีใหม่ระเบียบครับอยู่ห้วยห้วยงาช้างเนี่ย
แม่น คันทางนี้เลาะนี่เลาะชัยบาดอกว่าแม่นล่ะวิเชียรบุรีนี่ระเบียบเบิด
อ่า แม่นแม่น
อืม
อือ สาวน้อยก็วิเชียรนี่ล่ะวิเชียร
ครับ
พุเตย
อ่าโซนทางนั้น
อันโซนนี้นะ
เออ
ศรีเทพ
แม่นศรีเทพ
โซนนี้
ทางนั้น
จั่งซั้นน่ะ
คน
อีสานหลาย
ทางทางโน้น
ทาง
ทางนั้น
คนอีสานหลาย
นั้นเบิ่งเบิ่งหมอลำหลาย
แมน
โอ้ย
คน
หนองบัวดงบัวแดงจั่งซี้ก็
เว้าใช้คน
อืม
ชัยภูมิเนาะ
อืม
อยู่แถววิเชียรน่ะ
แม่นติดชัยภูมิ
ภูมิเยอะ
โคราชชัยภูมิ
อีสาน
อ่านั่นน่ะ
ปนกันเลยเนี่ยฝั่งถนนทั้งนั้นน่ะมาจากอพยพมาจากอีสานฝั่งนี้นี่สิเป็นคนไทย
ครับ
อ่ามาจากพิจิตรลงไอ้
เออจากพิจิตร
พิจิตรนครสวรรค์
นครสวรรค์กำแพงเพชรมีบางส่วน
ครับ
ครูก็
แต่อยู่นี่จักสิเว้าลาวเว้าไทยแล้วปนกัน
ต้องไปพูดไปล่มไปล่มพุ่นไปล่ม
อ่า
เออ
มาอยู่นำกันนี่ก็อีสานกับลมเนี่ย
ไม่เท้าไอ้ต้อย
<laughs> ลมสักอ่ะสำเนียงคนละสำเนียง
สิเว้าก่ายกันไปเบิดล่ะหล่มสักก็สิไปพู้นทางเมืองเลยไปพู้นน่ะเออไปสิไปทางพู้น
อ่าใกล้กันหมด ทางเลยอ่าแม่นจ้ะทางเลย
เมืองเลยแล้วก็ไปลาว
อืมไปลาว
เออ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แม่น
แม่นแม่นสิก่ายไป
มาจาก
ไป
ทางพู้น
เวียงจันทน์เด้
ทางนั้นแม่น
สิบ่คือทางผมขอนแก่นสารคามสิเว้า
อ่าแม่น
สิเว้าขาดห้วนห้วนสิบ่อัน
ครับครับ
หวน
นั้นปานใด ชัยภูมิก็สิเว้า เว้ามีหางจักหน่อย
ครับ
อืม
พระอาจารย์นี่ก็หัวหน้าคุณเทเพิ่นก็
มีภูมิใช่มาจากไสมาชัยภูมิ
เอ่อด้านซ้าย
เออ
เออ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิเออมาชัยภูมิ
ชัยภูมิ เออ
อยู่ชัยภูมิ
ก็ว่าก่อก็ว่าก่อนี่ก็สิเป็นทางหล่มสักหล่ม
สำเนียงได้เลย
อ่าว่าก็อืม
หยัง เออ
ยังบอก
ยัง
ยัง
บอบอ ให้นอนกันนอนเต็มที่เลยนะนะ
หลายอยู่ดอกคน มันบ่มีงานแล้วมึงมีงานแล้วเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ลอยกระทง
ขึ้นโบสถ์ลอยกระทงก็จัดอยู่นี่
จัดนี่
จ้าจ้า
จัดนี่มื้อนี้มื้อสลอง
เออ มื้อนี้มื้อนี้บ้านอื่นสิบ่มีเด้
มื้อนี้ก็มีลอยกระทงอยู่ เก็บตกแล้วก็
มื้ออื่น
คน
หมอลำ
มื้อนี้บ้านวัดอื่นสิบ่มี
เพิ่นอันนี้ เพิ่นขายบัตรบ่ขายบัตรบ่
ก็ว่า
ว่าว่าขายอยู่
ว่าบัตรร้อยหนึ่ง
เออพอดีละอืม
เอาเขาวัด เขาวัดว่าซั่น
เอาเงินเข้าวัด อืมเอาเงินเข้าวัด
บัตรร้อยหนึ่งก็พอดี บ่แพง
ก็ดีล่ะบะร้อยหนึ่งเข้าง่าย ตัดสินใจง่ายเนาะ
แต่บ้านบ้านคน
คันวิเศษขึ้นไปนี่
บ้านคนมันก็สิเป็น คือทางนครสวรรค์เนาะสิเป็นบ้านห่างห่างเนาะ
อยู่นำอยู่นำ
จ้าอยู่น้ำให้
มีบ้านหลังเดียวเออสิ
ที่ไผที่มัน
อืม
เป็นที่ไผที่มันเนาะ
ครับ
ที่สสวนเยอะ
จ้า
สวน
เอออยู่สวนอยู่นั่นไป
อยู่สวน
อยู่บ้านไร่เนี่ย
อืมอยู่
อืม
อย่างคุ้มนี่คุ้มวัดคุ้มโรงเรียนเลยคุ้มวัดคุ้มโรงเรียนมีแค่นี้ล่ะเลยไปนี่ก็มีมานี่นี่
น้ำให้น้ำสวน มีป่าอ้อยป่า
ขึ้นไปพ้นก็
เห็น
อีกดอนหนึ่ง
เอาขี่
เห็นแหน่แต่ตลาดบ่หั้นนี่
ขี่รถมากันเมื่อวาน
นั่นก็คุ้มหนึ่ง
โอ้ไปเป็นนี้เจ้าก็มาที่ที่ประเทศบ้านคนทางที่เนาะ
เออ เอาครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยพร้อมกับ เอ่อ คณะเจ้าภาพมื้อแลงครับผมงานฉลองพัดยศบัตรหนึ่งร้อยบาทครับ
สิ้นแล้วเนาะ จากทางเป็นหลุมบ่อเนาะ
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ